ช่องเกมพาเพลิน คลิปนี้ก็เราก็จะไปเที่ยวนะครับ ดูซิว่าเราจะไปเที่ยวไหน หรือเราจะไปทำอะไรก็ไปดูกันเลย
นอนดูอยู่ปุ้น
นี่นะครับ เราก็มาเที่ยวนาของพี่แถวบ้านครับ ว้าว สุดยอดไปเลย นานี่ค่อนข้างกว้างนะครับ ไม่รู้ว่ากี่ไร่นะครับ ประมาณนี้เลย พี่เขาไถนาอยู่นู่นนะครับ นู่น ไถนาอยู่ ก็ประมาณนี้เลย นาก็กว้างมากนะครับ ประมาณนี้เลย นี่ครับ มีลูกอ๊อด ลูกอ๊อดอยู่ในน้ำเต็มเลย อ๋อ แล้วก็ลูกอ๊อดนะครับ แล้วก็มีนั่นตัวหนึ่งครับ มันกำลังกินไส้เดือนอยู่ ถ้าจะหิวนะครับ อันนี้ก็ไข่หอยเชอรี่มั้ง ไม่แน่ใจ ก็ประมาณนี้เลย ว้าว ก็ขึ้นไปบนกระท่อมนะครับ นี่นะครับ เป็นกระท่อมที่ยกสูงนะครับ ที่เอาไว้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายสมัยเมื่อก่อน ก็ประมาณนี้เลย ขาก็เป็นประมาณนี้ ก็ที่ทำกับข้าวนะ
นี่ไปชุบชีวิต เออ ก็ลองไปดูอ่ะ
อันนี้ก็มีของไว้ทำข้าว อันนี้ก็ก่อไฟ เพิ่งก่อไฟ สูงประมาณเมตรกว่านะครับ ยกสูงจากพื้นนะครับ ประมาณนี้ นี่ก็ไม่มีอะไรเยอะเลยนะครับ ผมแค่พามาดูบรรยากาศนะครับ ว่าช่วงแบบฤดูการทำนาเป็นไง ก็ขอบคุณท่านผู้ชมทุกคนนะที่เข้ามารับชม ก็ไม่มีอะไรเยอะละ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งนะครับ เพื่อไม่พลาดการรับชมคลิปต่อๆไป คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรเยอะละ ไปละ